รู้จักแมลงสาบเพื่อนบ้านที่ไม่พึงประสงค์ เบื่อไหมกับเพื่อนร่วมบ้านที่ไม่ได้รับเชิญวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแมลงสาบสัตว์ที่หลายคนสยองแต่รู้หรือไม่ว่าพวกมันมีความลับที่น่าสนใจซ่อนอยู่ แมลงสาบไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวแต่ยังขยายพันธุ์ได้รวดเร็วอีกด้วยตัวเมียสามารถวางไข่ได้หลายฟองในคราวเดียวและลูกแมลงสาบก็พร้อมที่จะสร้างปัญหาต่อทันทีหลังจากฟักตัว พวกมันปรับตัวเก่งมากสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและกินได้แทบทุกอย่างทำให้การกำจัดพวกมันเป็นเรื่องท้าทาย อย่ามองข้ามอันตรายจากแมลงสาบพวกมันเป็นพาหะนำโรคหลายชนิดเช่นท้องเสียอาหารเป็นพิษและโรคผิวหนังเพราะฉะนั้นการป้องกันจึงสำคัญกว่าการแก้ไข นอกจากนี้มูลและซากของแมลงสาบยังก่อให้เกิดอาการแพ้ในบางคนโดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ป้องกันดีกว่าแก้รักษาความสะอาดของบ้านเรือนปิดฝาถังขยะให้มิดชิดและอุดรอยรั่วตามผนังและพื้นเพื่อไม่ให้แมลงสาบเข้ามาอาศัย หากพบแมลงสาบจำนวนมากควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดแมลงเพื่อหาวิธีที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุด อย่าปล่อยให้แมลงสาบยึดครองบ้านของคุณ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณมีวิธีจัดการกับแมลงสาบอย่างไรบ้าง